อะไรนี่หูอะไรนี่ <laughs> เห็นในภาพโลกอินเทอร์เน็ตนะพระเจ้าโชว์มาว่าเป็นน้ำตกที่สูงนะและข้างล่างเป็นดอกไม้เยอะๆนะฮะคืออยู่ที่นี่นะแต่ผมเดินทางเข้ามาเขากำลังทำอะไรอ่ะมีผึ้งมาทำรังอยู่เยอะมากๆเลยนะตรงนี้ เขาก็เลยเรียกว่าตาดผึ้งครับโอ้สวยมากๆเลยตรงนี้ เราเห็นน้ำตกเลยที่นี่เรียกว่าอะไรนะ
ที่นี่เว้ารวมได้มันตาดตายิกเสือ
ตาดตาหยิกเสือ
ตัวนี้เขาจะเอิ้นว่าตาดกบ ตาดกบตาดซีตาดผึ่ง
ตาดผึ้งคือมีหลายน้ำตกอยู่ในบริเวณนี้
มี7น้ำตก
เราสามารถเดินไปได้กี่น้ำตก
เดินไปได้คูน้ำตกอาจจะใช้เวลาโดนแน่เป็นมือ
ก็มีคนไปกันมีนักท่องเที่ยวไปกัน
นักท่องเที่ยวไปฮอดคูน้ำตก
ทั้งวันเลยเด้
ทั้งวันเลย
ที่เราเห็นอยู่เนี่ยยอดน้ำตกอันเนี้ยเรียกว่าน้ำตกอะไรครับ
น้ำตาดกบ
ตาดกบ
ตาดกบ
ตาดกบทั้งหมดมี7น้ำตกเด้อ7ตาดเด้อรวมกันเป็นตาเหยียกเสือ
รวมกันเอิ้นบนเดียวแล้วว่าตาดตาเหยียกเสือ
เพราะฉะนั้นจะมีน้ำตกน้อยๆเนี่ย7น้ำตกนั้นจะมีน้ำตกตาดกบ
ตาดกบตาดซีตาดผึ่ง
ตาดผึ้ง
แล้วก็จักตาดอย่างมันภาษาเขาเจ้ามันบ่จื้อแถวมันมี4-5ตาดเด้
โดย
แต่ว่าเว้ารวมเป็นตาดตาหยิกเสือ
ตาหยิกเสือ
เจ้า
อย่างนี้นี่เองผมก็นึกว่าเข้ามาแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าน้ำตกที่เห็นอยู่นั่นผมนึกว่าใช่แล้วนะไม่ใช่นะจริงๆเราลึกไปกว่านั้นอีกนั่นคือครอบคลุมทั้งหมดนะฮะ ก็จะรวมๆหลายๆลงมาแต่ในสิ่งที่ตรงเนี้ยมัน70 เมตร คนก็ลงไปได้แต่ยากหน่อยแข็งแรงหน่อยนะ แต่ถ้าเกิดว่าคนทั่วไปเนี่ยก็จะไปตะยิกเสือตรงนั้นเลยที่เราจะเห็นน้ำตกในโลกอินเทอร์เน็ตอะที่มันมีดอกไม้มีลุงนะ อันนั้นจะเดินไปตรงนั้นซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะลำบากแต่ตอนนี้คนก็เข้ามาเยอะแล้วทางเนี่ยก็เริ่มดีขึ้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าณจากตรงข้างบนนั้นนะลงไปถึงข้างล่างประมาณ300 เมตรเนี่ย จะไปเจอน้ำตกนั้นนะจะเป็นยังไงไป
ไป
ออกไปผจญภัย เรียนรู้ชีวิตจริง เจอผู้คนมากมาย หลากหลายวัฒนธรรม
สวยมากค่ะ ตอนเช้าน่ะมันจะเป็นแบบว่า
จะเก็บเอาความทรงจำ
เป็นลุงกินน้ำพอดีเลย พระอาทิตย์มา
เพื่อกลับไปบอกใครทุกคน
มันก็เลยสวย ตอนนี้
พี่เขาแจกอาวุธให้ด้วยนะไม่รู้คืออะไรเกิดมาก็เท่าเลยนะ <laughs> นี่คุณ7น้ำตกที่รวมกันเรียกว่าตาดกระหยิกเสือแต่ว่าเป็นภาษาชนเผ่าของเผ่าละเวง ที่เขาเจ้ามาเขียนมาให้ โอ้แต่ละอันนี้แบบ ต่างกันสิ้นเชิงเลยเด้ตรงนี้มีชายหาดด้วยเด้ โอ้แต่ที่เราไปนั้นคือหนึ่งในนี้นั่นคือตาดผึ้ง แต่ทั้งหมดเนี่ยเรียกว่ากระหยิกเสือ
ได้มาเจอ กันกับเธอ เราเดินทางไปด้วยกัน
อ๋ออย่างนี้นี่เองไม้นี่มันก็ช่วยนะจริงๆแล้วทางไม่ได้ยากนะเพราะว่าเขาเดินกันมาเป็นทางแล้วล่ะแต่เนี่ยมันช่วยยันเพื่อไม่ให้เราอะถลายลงไปแต่ผมว่าหน้าฝนนี้ก็อาจจะแบบลื่นๆนิดๆนะยังไงก็แบบเตรียมรองเท้ามาแต่ก็สบายๆครับ ตลอดทางที่ผมเดินทางมานะเข้ามาถึงตรงนี้นะฮะประมาณสัก 200-300 เมตรนะผมเข้ามาประมาณสัก50 เมตรก็คือแบบสบายนะเป็นทางขึ้นทางลงซึ่งไม่ได้ชันเลยนะคือจริงๆแล้วง่ายกว่าตาดเยืองอีก แต่ว่าสองข้างทางเนี่ยจะเห็นทางน้ำไหลเป็นลำธารและได้ยินเสียงน้ำตกตลอดเวลาแล้วปากซองเป็นอากาศเย็นไงเพราะฉะนั้นมันเลยไม่เกิดความเหนื่อยฮะก็เลยเบาๆนะสบายๆเขาก็ไปกันนะ เราไปลุยกันต่อครับ
ฉันอยากจะหลงทางอยู่กับเธอ ไม่อยากจะเจอทางออก เพราะคิดถึงเธอตลอดอยากกอดเธอเอาไว้
พี่มาจากไหนเนี่ย
ลืมเหนื่อยเลยครับ
ลืมเหนื่อยเลย
จากอุบลครับ
มาจากอุบล
ครับ
อ๋อ
มาจากไหนกันคะ
มาจากลาวแล้วผมมาจากกรุงเทพ
อ๋อ
<laughs> เกือบถึงแล้วนะ แล้วเขาบอกว่านะช่วงเวลานี้เนี่ยพระอาทิตย์มันจะลงตรงด้านนี้นะจะเห็นรุ้งกินน้ำตอนนี้ผมเห็นอยู่เลยนะรีบลงให้ทันครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นบ่ายแล้วเนี่ยพระอาทิตย์ไปใจอีกทางหนึ่งเราก็จะไม่เห็นรุ้งนะฮะ ไปต่อ
ฉันตกหลุมรักเธอจนหมดใจ ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมา
สังเกตไหมยังไม่เหนื่อยยังไม่หอบยังไม่มีเหงื่อเลย
ไทยลาว together
<laughs> สวัสดีครับ โอ้สบายดีสบายดี ครั้งทำอิฐเลยเด้อเที่ยวทำอิฐเลย โดย มาจากไหน
มาจากสะหวันนะเขต
มาจากสวรรณเขตงามบ่งามเนาะ สบายดี <laughs> โดย
เดินทางไปได้พบ
เมื่อกี้ที่เรายืนอยู่ข้างบนนะฮะเราจะเห็นตาดผึ้งใช่ไหมมีที่มาอีกแล้วเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าตรงนี้เป็นหน้าผานะเดี๋ยวเราจะส่องให้ดูนะคือมีผึ้งมาทำรังอยู่เยอะมากๆเลยนะตรงนี้ เขาก็เลยเรียกว่าตาดผึ้งครับอ๋อ อย่างนี้นี่เอง ตอนนี้ผมอยู่ที่ตาดขยิกเสือครับที่นี่ปากซองแขวงจำปาสักสปป.ลาวครับและสิ่งที่คุณเห็นอยู่นี่คุณเห็นอย่างที่ผมเห็นไหมครับแทบไม่น่าเชื่อเลยนั่นคือสายน้ำตกที่ไหลลงมานะฮะละอองกระเซ็นออกไปพร้อมกับแสงอาทิตย์ที่ได้มุมฉากพอดีเกิดกลายเป็นรุ้งตัวใหญ่ๆนะฮะนั่นคือจะเกิดขึ้นนะตอนเช้าๆนะเพราะแสงอาทิตย์อยู่ช่วงนี้นะครับตอนนี้ที่ผมยืนอยู่นี่ประมาณสัก 10 โมงครึ่งถึง 11 โมงนะครับแสงพระอาทิตย์จะตกไปเป็นทางด้านเที่ยงแล้วก็ไปทางด้านบ่ายทางด้านหลังนะฮะนั่นคือทัศนียภาพของน้ำตกเนี่ยจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลยถ้าขอแนะนำถ้าจะให้มานะมาช่วงเช้าๆนะคุณจะเห็นว่าอากาศกำลังดี แสงกำลังสวยนะฮะแล้วในโลกออนไลน์เราก็จะเห็นว่าดอกไม้เนี่ยได้ขึ้นแถวๆน้ำตกนั่นคือธรรมชาติไม่ได้ใครมาปลูกนะครับแล้วก็ยังคงอยู่ครับนั่นคือณตอนนี้นะฮะเราจะเห็นว่า คนก็สามารถลงไปเดินเล่นข้างล่างได้นะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูครับ แล้วคุณเห็นอย่างที่ผมเห็นไหมเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะ ชั้นของน้ำตกหรือชั้นของหิน คล้ายๆกับแท่งหินเนี่ย แต่ละแท่งเนี่ยมาเรียงร้อยกันเลยนะฮะ มันเป็นเหมือนประมาณว่าแท่งหินนั่นน่ะ รองรับน้ำตกอยู่ข้างใต้นั้น แล้วน้ำตกก็ไหลลงมานี่คือธรรมชาติซึ่งเราไม่สามารถบรรยายได้นะ คุณต้องมาดูเองครับ ที่นี่ครับหนึ่งในทั้งหมดของ 7 ตาดรวมเป็นตาดกระหยิกเสือที่ปากซองแขวงจำปาสักสปป.ลาวครับ และนี่ฮะผมกำลังเดินลงไปนะฮะ แล้วสิ่งที่เห็นบนโลกออนไลน์นี่เกิดขึ้นจริงนะ ผมก็นึกว่าตอนแรกเขา retouch นะ เอาดอกไม้มาใส่ ไม่ใช่เลยนะคุณ ตอนนี้ดอกไม้ยังแบบบานอยู่เลย ผมไม่แน่ใจว่าดอกอะไรนะครับ แต่ว่างามมากๆ มันเหมือน น้ำตกประดิษฐ์อ่ะ มันเป็นน้ำตกที่แบบว่าสร้างขึ้นมาใช่ไหมแล้วเสาแต่ละเสาเรียงร้อยกันเป็นฐานนะผมนึกว่ามันเป็นเสาเข็มต่อหม้อนะ เอามาเรียงร้อยกันเพื่อรองรับแผงหินน้ำตก และขณะเดียวกันสวนดอกไม้เนี่ยมันประดับประดาเกิดขึ้นสองข้างทางมันเลยทำให้แบบ โอ้ ใช่มนุษย์ทำปะเนี่ย แต่ไม่ใช่ครับ มันคือธรรมชาติได้สร้างสรรค์เอาไว้ และนี่เป็นอีกหนึ่งการค้นพบนะฮะ ซึ่งเกิดขึ้นแล้วคนก็เริ่มเข้ามา รู้กันมากขึ้นแล้วครับ และผมก็เชื่อว่าอีกหน่อยเราจะไปน้ำตกที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 นะ ทั้ง 7 น้ำตกที่รวมกันเรียกว่าตาดกระหยิกเสือครับ ไปเราลงไปข้างล่างกันดีกว่า โอ้โห
ฉันตกหลุมรักเธอจนหมดใจ ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาว together
ซึ่งจริง ๆ แล้วตรงนั้นน่ะเราจะเรียกรวมๆแหละตาหยิกเสือแหละ
แม่น
แต่ชื่อจริง ๆ ของน้ำตกอันนั้นคือ
ตาดผึก
ผึ้ง
ตาดผึก
ตาดผึ้ง แต่ทุกคนก็จะมาก็คือตาหยิกเสือนั่นแหละก็ขอให้จำว่าตาหยิกเสือนั่นแหละ
อืม อืมตาด ครับ
เนาะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวหลายชื่อแล้วจะงงเด้
แม่นๆๆเว้ารวมตาดตายึกเสืออย่างเดียว
<laughs> แต่เรา เนาะขอให้มาตลาดตาหยิกเสือแหละแต่เราขอให้รู้ไว้ว่าตาหยิกเสือเนี่ยรวมกันมี7 ตาด
แม่น มี 7น้ำตก
รวมกันเป็นตาหยิกเสืออ๋อ
เพราะว่าอันนี้นะมันเป็น สายห้วยมักจัน ก็ไหลมาแต่ปากซองพุ่นแหละ
อ่าฮะ จากห้วยหมักจางมาจากปากซอง
ตัวนั้นน่ะเซน้ำน้อย
เซน้ำน้อย
เซน้ำน้อยตัวนี้น่ะห้วยน้ำตาง
อ่า
มันมี3ห้วยมาตกใส่กันบนเดียว อืม
อ๋อสามน้ำตกตกใส่กันบ่อนเดียว
เจ้าเจ้าเจ้า
แล้วก็ไหลลงไปข้างล่าง
ไหลลงไปใส่อันน่ะ
เซกองบ่
เซเปียน
เซเปียน
เซโยเซก็ตาม
อ่า โอ้อย่างนี้นี่เอง
ไหลลงไปตกอยู่พุ่น
โอ้โหคุณลองคิดดูสามห้วยสามแม่น้ำไหลลงมารวมกันอยู่ที่นี่
รวมกันอยู่ที่
มีความหมายไหมตาดตะหยิกเสือ
ตาดตายึกเสือเนี่ยแต่ก่อนแต่ดึกดำบรรพ์พุ่นละมีสองเอ้ยน้อง
โดย
ผู้อ้ายและชื่อยึกผู้น้องและชื่อเสือ มาตั้งบ้านอยู่ในเขตนี้ บ้านนี่ก็เลยเอาน้ำสองเอ้ยน้องนะมาเอื้นใส่ว่า ตาดตายึกเสือ
อ๋อ
บ้านตายึกเสือ
อย่างนี้นี่เองมีคนคนหนึ่งนะครับเขาบอกมาว่าตะหยิกเสือคือการขยิบตาบ่ใช่ใช่ปะ ก็บอกว่าขยิบขยิบอย่างเงี้ยฮะเสือขยิบตาใช่ปะ
บ่แม่น บ่แม่น
บ่แมนแล้ว <laughs> เป็นสองเอ้ยน้อง
บ่แม่น สองเอ้ยน้อง
ชื่อหยิก
ชื่อยึก
หยิกกับเสือ
เสือยึกกับเสือ
อย่างนี้
แล้วเอิ้นว่าตาดตายึกเสือบ้านตายึกเสือเอานามสองเอ้ยน้องน่ะมาใส่
โดยโอ้อย่างนี้นี่เอง
แล้วบัดนี้ในนามน้ำตกนี่ก็รวมว่าตาดตายึกเสือเลย
ตาขยิกเสือ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตาดขยิกเสือนะแล้วผมมาเจอนักท่องเที่ยวมาจากไหนเนี่ย
มาแต่ปากเซ
ปากเซ
อ๋ออยู่จากปากเซขึ้นมาดิ
Yes
โดย
แม่น
ขึ้นมายังไงกันนะ
ขี่รถจักรมา
รถจักรมา
โดย
แม่นมอเตอร์ไซค์เหรอมอเตอร์ไซค์อืม
ใช่มอเตอร์ไซค์
เออๆๆ
เออ
จริงๆแล้วเนี่ยเห็นทางแล้วเนี่ยก็ขึ้นมาได้นะใช้มอเตอร์ไซค์ก็ได้มากัน3 คันเลยนะ
แม่น แม่น
2 คันก็ซ้อน
สองคันแล้วก็หัวกลางทางเลยคันหนึ่ง
แล้วก็ลากซ้ำมา
แล้วก็รัก
แล้วก็แอบซ้ำมา
เล่นดีเอาดีๆ เอาดีๆ
โอเค I'm sorry I'm sorry เอาใหม่เอาใหม่โอเค
บอได้แล้วอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละได้แล้ว
จริงนะแอปสามมาแท้แหละแอปสามมาแท้แอปสามมาแท้
เห็นไหมขึ้นมาง่ายๆเลยตอนแรกผมก็คิดว่าเอ๊ะ
แม่ง่ายๆอืม
รถจักรจะมาได้ไหมแต่เขาก็รีวิวกันได้ว่ารถจักรก็มาได้เขาซ่อมแปลงทางแล้วนะ
แม่น โดย
แม่น
แต่ถ้าเกิดว่าหน้าฝนก็แนะนำเนอะระวังหน่อยเพราะมันเป็นดินแดงนะ
อ่า ฮะ แม่น
ถนนมันลื่นแต่ผมก็เชื่อว่าประมาณสัก10
โดย
กิโลเมตรที่จากทางดีๆแล้วเข้ามาที่ตาดขยิกเสือเนี่ยก็เดินทางมาสะดวกครับแล้วก็คนก็เริ่มมาเห็นเริ่มมารู้จักเยอะขึ้นเนาะ
โอ
โด้ย
อืมลังใน TikTok ขึ้นฟีดหลายตลอด
หลาย
นะแล้วอันนี้เลยมาทำ
เห็นเออ
TikTok ใช่ดาว
บ่
TikTok ป่ะเนี่ย
อันนี้โมเมนต์ดาว
ผู้นี้แม่น
ช่องหยางบอกเลย
บ่ บ่ได้ดินซ่องแบบสื่อซื่อๆอลิสาดินม่วนๆขำๆซื่อๆเออ <laughs> ขำๆแต่ยังบ่ทันได้เห็น
โอ้ ซื่อๆบอกช่องชัดเจนเลยเด้ โด ยขอบใจเด้
ขอบใจคือกัน
อเที่ยวม่วนๆ
โดย
เด้อ
เด้อขอบใจ
ขอบใจเด้อ
สิท่าเบิ่ง
เด้อ
โดย
เด้อวิดีโออ้ายอยู่ YouTube
อ๋อขอบใจเด้อ
อาทิตย์หนึ่งเนาะอาทิตย์หนึ่ง
เออ แล้วสิไป follow เนาะเออ
ไปใส่ต่อ
ยังบ่ฮู้ว่าสิไปตาดเดียวตาดคูเห็นทางมามีตาดเดียวตาดคูอยู่หั่นเนาะ
ว่าจะไปกินข้าวตากคู่คือกัน
อ
อ๋อโอเค
ไปกินข้าวกันมากันนะ
า อุ๊ย
โอ้เบิ่ง Let's see เบิ่งก่อน
เบิ่งก่อน
มันสิดีบ่
มันจะดีนะโอเคขอบใจเด้อ
สิดีบ่
โดยขอบใจเด้อ
ถามว่าเวลามาเนาะแนะนำให้ใส่เกิบที่มีอันนี้ถ้ายามฝนเพราะว่ามันสิดีกว่า
โดย จริงแนะนำเด้อให้ใช้เกือบนี้เด้อ
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วบ่นี่
ดู
ไม่
ขอบคุณเด้อสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วเด้อ
ขอบใจขอบใจ
ขอให้เฮงๆปังๆนะโดย
มี อ๋อขอบใจเด้อ โดยเจอกัน
เจอกันใหม่โอกาสหน้าอ้ายสบาย
โดย
เจอกันมาโดย
ดี
เดินทางไปได้พบเจอ อัตตปือเซกองหลวงน้ำทา เจอแม่ตู้อุดมไซ เสียงควางและสาลาวัน ลึกเข้าไปชัยสมบูรณ์ หลวงพระบางจำปาสัก ของดียังมีอีกมากมายผจญภัยด้วยใจครื้นเครง ได้มาเจอ กันกับเธอ เราเดินทางไปด้วยกัน ใจฉันแอบบอกว่าอยากจะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน ฉันอยากจะหลงทางอยู่กับเธอ ไม่อยากจะเจอทางออก เพราะคิดถึงเธอตลอด อยากกอดเธอเอาไว้ ฉันตกหลุมรักเธอจนหมดใจ ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาว together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาว together.